ทุกคนด้วย สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
พูดดีๆ
โยเย
สวัสดีเอาเมื่อกี้ไปไหนแกอยู่ไหน
นี่
ไหนกระโดดดิ
กระโดด
กระโดดนี่ไงเจอชื่อแกละนี่ไงอยู่นี่ปะ
ป้า กล้องหนูไปไหนอีกแล้วอ่ะ
เอาออกเกมมาเข้าใหม่แป๊บหนึ่งอ่ะมาแล้วเหรอ เอาเดินออกมาสิ
นี่ชื่อน้องเอ็นนะคะ แล้วตาล่ะ
ตายเอ๊ะอยู่นี่
ตายัง ไม่
ปะกระโดดยัง
กระโดดแล้ว
อ่ะขออภัยที่มันค้างแล้วกันเพราะวันนี้โทรศัพท์น้องไม่โทรศัพท์ท่านสักหน่อย เชื่อตกอีกแล้ว
ตาตัวค้างเดี๋ยวน้องไปรอตรงนี้ก็ได้
จะเปลี่ยนโทรศัพท์ไหม
ไม่เอา
ไปเร็ว
น่าสงสาร
ไปเร็วกระโดด กระโดด
น้อยคือโอ้เฮา
ฮะ
เหม็น
โอเคเมื่อกี้แม่เรียกน้องไปขึ้นอูโอเคเราเล่นคนเดียวก็ได้ เนี่ยกระโดดกำลังกระโดดมา
แย่ดูค่ะ
โอเค โอเค อ่ะน้องออกเกมหรือเปล่า โอเคแล้วเราเล่นคนเดียวก็ได้โอเคคนก็เยอะนะ ค้างจังวะ ชิบ ค้าง เฮ้ยนี่ยังไงน้องพายังเล่นอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย save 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 เกือบตาย รอด้วย ตาย ลืมกระโดดกระโดดไม่ติด จื๊บขนาดเป็นเซียนออบบี้นะครับ อ่ะโอเคยัง ขอเวลาแป๊บโอเคมาได้ละ โอเคไปก่อนเลย เฮ้ยเกือบ น่ากลัวมาก คือมันใช้โทรศัพท์น้อง
เข้าห้องไม่ช่วยมาห้อนบ่
ไม่ ฉันอาบเก็บอยู่
ช่วยช่วย
มันก็ช่วยเหมือนกันโอเคน้องรออยู่ ชิบ ตก ได้ยินน้องพูดด้วย
หกตัว
โอเคเปลี่ยนที่แป๊บ
ถือไปใช้นั่น
โอเค เดี๋ยวโอเค ได้เวลาอาชีพมาแล้วแก รอก่อน อึบอึบโอ้ย ชิบ
ถ้าไปก่อน กลัวต้อง
นี่ไงอยู่เนี่ยมาแล้ว
ก่อนเลย
โอเคไปก่อนเลยนะไม่ค้างแล้วเนี่ย ไม่ตายแล้วโอ้ยค้างค้างค้าง อู้ตายอีกแล้ว มันกากจังเลยเรา
น้องไปตรงนู้นก็ได้
แบบนี้มันยากหรือว่าเพราะโทรศัพท์มันกากวะ
ไม่อยาก
ฮะตายเพราะอะไร ตายเพราะอะไร
โหลด
เหรอฉันหล่นเหรอฉันไม่รู้ตัวเลย เดี๋ยวรอฉันด้วย โอเคเกือบตก โอเคฉันมาแล้ว โอเค ตกเหรอแก
อย่าไปตรงนั้นหนูไปก่อน
ว้าตก เปลี่ยนเครื่องเลยดีไหม
น้องถึงแล้วน้องถึงแล้ว
รอแกนอนแล้วจะเปลี่ยนเครื่อง กลัวตกมากเลย ทำไมมันมองเป็นแบบนี้นี่โอ้โหค้างจะใจเกิน สะใจเรื่องไงเนี่ย <laughs> ตายรัวๆเลยตายทุกด่านเลย
แต่ฉันยังไม่หายอีกเลย
นี่เธอจะยืนรอฉันไปเมื่อไหร่หรอฉันรอเธออยู่เนี่ย <laughs> ชึบ โอ้ย Pop It Pop It มันคือ Pop It มันกดได้ด้วยเธอ โอ้แบบนี้ง่ายๆชิวๆไม่ได้ตายฉันไม่ได้กากขนาดนั้น <laughs> ฉันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ <laughs> เอาแล้วตอนไหนพาจะมาเอาก็มาอีกด้านหนึ่งแล้วแกไปไหน เร็วเร็ว ใช่นั่นแหละด่านง่ายๆอย่าตายแล้วกัน <laughs> มาถึงแล้วเหรอ เอ้ยรอด้วย อ่ะตาย เธอฉันตาย
ลาไปก่อนเลยหนูไป
รอก่อน คือแบบยังไม่ได้ไปถึงเลย แกไปไหนแล้ววะ แกออกเกมแล้วเหรอ อ๋อ แล้วอยู่ไหน อ๋อ อยู่ด้านหลังสินะ ตายสินะ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นั่นไง หัวเหลืองๆ เสื้อแบบนั้น <laughs> เร็วๆ อ่ะ มาถึงแล้วไปเลย ฉันยังไม่ได้ตายเลย ฉันไม่ได้กากขนาดนั้น ใช่ไหมอ้าวแล้วเธอตายได้ไงค้างเหรอ แล้วตายได้ไงเนี่ยพลาดถือเลย ดีๆกระโดดดีๆยุบตอนไหนมันจะถึงเส้นชัยด่านมันยาวๆใช่ไหมเธอ แล้วคลิปตอนไหนคลิปมันจะจบ โอเคมาถึงเดินไปเลย ไม่มันห่าง มันห่างมันห่างเอ้ยห่าง ชึบจึบฉันไปรอตรงนั้นนะ
รอฉันด้วย
อุ้ย ก็นี่ไงฉันอยู่ตรงนี้เธอกระโดดดึงๆอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> ชึบ ชึบอ้า เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันตายเธอเอ้ยเธอก็ตายเหมือนกันเหรอ <laughs> เธอไปไหนอะ <laughs> เธอตั้งใจเดินหรือเปล่า
ตายแล้ว
ยุบ ฉันถึงละตั้งใจเลยเธอ อ่ะ รอน้องพาโอเค
เมื่อไหร่จะนอนเนี่ยตาน้อย
เมื่อกี้เปลี่ยนที่มาแกอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหลังเธอไง
ไหนไหน อ่ะเธอไปก่อนแล้วเหรอ
ตดใส่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ พ่อ โอเค
เอาอุ้มมาเป็นอย่างนี้
ค้างอีกแล้ว
เร็วๆโอ๊ยจะตกอย่าไปก่อนนะน้องไปก่อนนะ
โอเค
น้องข้างขึ้น
ไป
ขึ้นข้าง
โอ๊ยไปก่อนทำไมน้องบอก
พ่อ เอามาเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยค้างค้างก็จบคลิปกันแค่นี้ดีไหม <laughs> คลิปมันจะสั้น
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ยเห็นแต่หน้าฉันแล้วทีเนี้ย โอเคโอเคซูมก่อน โอ๊ยโอ๊ยตก โอ๊ยกระเด็นไม่มีสติ ไม่มีสติ โอเค ไปไหนอะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ไม่เออ ไม่อยู่เหมือนเดิมแล้ว
ชึบ กำลังเดิน
โอ้ ย โอ้ยตาย
โอเค
หยุดคลิปก่อน
ฮะ
หยุดคลิปก่อน
ไม่ ไม่เป็นไร
เศร้าแม่ปิดโทรศัพท์ ปิดไฟแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปจบคลิปกับรถ
จบคลิปจ้ะ ไม่จบทำไมไม่จบคลิปจ้ะ
เดี๋ยว โอเคคลิปมันจะสั้นไปไหม โอเคจบคลิปเลยโอเคบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย